ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในปัญหาในวิกฤตในความปรารถนาหรือว่าในความกระวนกระวายเกี่ยวกับเรื่องชีวิตของเราเรื่องของปัจจัยสี่ในการดำเนินชีวิตพระเจ้าทรงรู้และพระเจ้าก็ทรงทราบว่าตัวของเรามีความวิตกในเรื่องอะไรแต่สิ่งที่พระเจ้าอยากจะหนุนใจคนของพระเจ้าก็คือว่าให้เราเลือกที่จะแสวงหาแผ่นดินแล้วก็ความชอบธรรมของพระเจ้าก่อนและตัวของพระเจ้าเองรับประกันว่าสิ่งที่เราขาดอยู่นั้นพระเจ้าจะทรงเพิ่มเติมให้ขอให้เราทำในหลักการของพระเจ้าและพระเจ้าเองเป็นผู้ที่จะรักษาพระสัญญาที่มาจากพระองค์อย่าให้เราเสียเวลาไปกับความวิตกกังวลแล้วก็ดิ้นรนด้วยกำลังของมนุษย์แต่ให้เราใช้ช่วงเวลานั้นน่ะในการที่จะแสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้าความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าเพื่อที่พระเจ้าเองจะสามารถอวยพรในชีวิตของเราได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาของวิกฤตช่วงเวลาของปัญหาขอให้พระเจ้าจะสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสผ่านการที่เราจะแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมที่มาจากพระเจ้าขอพระองค์อวยพรบรรดาคนของพระเจ้าที่จะเดินอยู่ในหนทางที่ถูกต้องเพื่อที่พระเจ้าเองจะสามารถเข้ามาช่วยเขาในเวลาที่เหมาะสมเช่นกันเราขอบคุณพระองค์เราจึงร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะโอเคในประการที่4เราจะบอกว่าแสวงหาพระเจ้านะคะบอกว่าก่อนก็แล้วกันพี่น้องไม่ต้อง